สวัสดีเช้าเช้าวันหวยออกครับ เช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ ใครมีตัวดีนะครับมาแบ่งปันเพื่อนบ้าง ความหวังเล็กๆ ของพี่น้องคนไทยทุกคน <laughs> วันนี้อยู่กับหนูหนูส้มโอครับ อยู่กับส้มโอ
ครับ สวัสดีครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ก็
บรรยากาศเช้าๆครับ อย่าลืมนะครับใครมีตัวดีๆนะครับมาแบ่งปันกันบ้าง นะครับพิมพ์เข้ามา <laughs> วันนี้ก็ อยู่กับน้องส้มโอครับ โดดเดี่ยวผู้น่ารัก ตัวเมียครับ หนึ่งเดียว ส้มโอ ส้มโอ กำลังต้วมเตี้ยมครับ ขายังไม่แข็ง ช่วงนี้สีแดงไม่มีนะครับที่คอกแดนแดนดอกบัวครับ ก็จะมีลายเสือหลังงานนะครับ ตัวเมีย สีสามสาวนะครับที่ยังว่างอยู่ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันออกมาครับ แต่ว่าวันนี้อัปเดตน้องส้มโอครับ สาวโทนครับ หนึ่งเดียว น้อยคอกนะครับจะได้ลูกอ่าจะได้ลูกโทน ตั้งแต่ทำสุนัขมา เกือบสิบปีนะครับเพิ่งได้ลูกโทนอยู่สาม สามตัวนะครับ นี่แหละตัวที่สามคือตัวนี้ครับ สมโอ กำลังต้วมเตี้ยมครับเดินขายังไม่แข็งนะครับ อีกสักหน่อยนะครับ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นี่กินกินกินอาหารได้นะครับก็จะแข็งแรงขึ้นกว่านี้ นะครับแต่ก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกก็ อย่าลืมนะครับ ทุกท่านมือใหม่หรือ ท่านที่เลี้ยงสุนัขนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ่ายพยาธินะครับเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ ก็ถ่ายพยาธิก่อน นะครับ บางท่านอาจจะ มีปัญหาว่าไอ้สุนัขทำไมมันไม่โตกินเท่าไหร่ ไม่โต นะครับการถ่ายพยาธิก็มีส่วนสำคัญ นะครับที่ทำให้ สุนัข โตเร็ว นะครับ เสียงแบ๊ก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  โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอเก็บบรรยากาศความน่ารักนะครับของน้องสมโบมาฝาก นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ